On the stage ในวันนี้นะครับผม ไปกับงาน Citizen ครับ ตัว Citizen Thailand Limited Edition นะครับ
เป็นของไทยแลนด์เลยเหรอ
ใช่เป็นแบบลายพิเศษสำหรับเมืองไทยเลยครับเป็นรุ่นพิเศษเลย ตอนนี้แจ็คกี้กำลังทำผมอยู่ครับโชว์เสียงเท่ๆหน่อยวันนี้
Hey yo.
แจ็คกี้เมื่อวานไปถ่ายหนังมาครับผมแล้วก็น่าจะ ใช้เสียงเยอะเพราะว่าเป็นหนังผี มันน่าจะใช้ตะโกนใช้ร่างกายอะไรอย่างเงี้ยเลยเสียงแหบ เป็นเสียงที่น้องอยากมีเป็นปกติ เออ ไม่อันนั้นเสียงกูอันนั้นเสียงกู
เป็นอะไรอะ
อันนี้มันจะมี วันที่กับเวลาบอก
เป็นรุ่นที่แบบว่า
ใส่ลุยได้ไหม
ใส่เลยเป็นคนลุยเลย
การนี้กันน้ำ200 เมตร
แข็งแรง
เออแต่รู้ว่า movement ของกูใช้อะไร
เฮ้ย นี่ส่ง น้องชายขึ้นร้องเพลงเดี่ยวครั้งแรกนะ
ไม่วันนี้มันร้องเดี่ยวสามเพลงเลย
ไม่สรุป SUNSHINE พี่ขึ้นไปแล้ว ให้พี่เต๋อขึ้น
ผมไม่มีเสียงนะพี่ช่วยผมด้วยนะ
อันนี้เป็นรุ่นที่เป็น Diver เป็น Limited Edition ครับ ที่ เป็นของประเทศไทยเลยก็คือเขาจะมีดีไซน์ inspire มาจากปลาปลากระเป้า
อืม
ปลาปลากระเป้า ข้างหลัง
อืม
นาฬิกา ก็คือมันจะบอกวันที่แล้วก็บอก เวลาแบบวันที่แบบว่าเป็นจันทร์อังคารพุธด้วยอะไร
อืม
ก็ดีนะ
Series 8 ครับ
ความพิเศษ
ก็คือผมใส่ครับ
ก็จริง จริง
ซื้อโยซีโยซ่าครับผม เป็นสีใหม่นะครับบอก
สีพิเศษ เขาชอบเล่นสีสัน
พูดแล้วพูด
พูดแล้ว
Citizen Watch
ว่ามีหรือเปล่า มีรู้ได้ไงอ่ะ ขอเสียงให้กับเติร์ดโคเชอร์แจ็คกี้
รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ยินดีด้วยมากๆครับผมก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับCitizen ครบ 100 ปีเนาะ
ใช่
ครับผมของผมถ้าเกิดใส่วันนี้เป็นตัวซูโยสะนะครับเป็นสีใหม่ที่เขาบอกมา แล้วว่าจะมีความแบบสีสัน แล้วก็คล้ายๆกับมีความ rainbow หน่อยๆครับถ้าเกิดโดนแสงมันก็จะมีความ glow อะไรอย่างนี้ครับผม
พี่จะบอกให้ว่าเรือนเนี้ยตอนเนี้ยมีเรือนเดียว
คือเรือนนี้เลยเหรอครับ
ใช่
ผมขอกลับบ้านได้ไหม เราเลยเรา
ครับจ็อกกี้เลยฮะเป็นยังไงบ้างวันนี้ใส่ Pro Master มา
Pro Master มาครับเป็น Diver Watch ครับผมรู้สึกว่าเป็นนาฬิกาที่เหมาะกับผมมากๆเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบชอบลุยอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วว่ามันกันน้ำได้ด้วย
ต้องบอกว่าเรือนนี้เป็น Thailand Limited Edition มีหนึ่งเรือนอีกแล้ว
ใช่ ข้างหลังเนี่ยมันจะมีความพิเศษ
ยังไงฮะ
มีรูปปลาปลากระเป้าด้วย
อ๋อ เป็นความพิเศษของรุ่นนี้ด้วย
ใช่
แล้วถ้าเกิดจะมีแค่เรือนเดียวแบบนี้ ยังไงครับพี่บ๊อบ รับจองนะครับใครสนใจนะฮะอ่ะให้ทั้งสองคนชูให้ดูหน่อยเพราะว่านี่ตอนนี้มีแค่เรือนเดียวนะฮะอ่ะนี่นะครับสองเรือนนี้เท่มากนะครับ ปิดท้ายกันเติร์ดครับวันนี้คุณใส่ซีรีส์ 8
ใช่ครับ ก็ชอบครับผมรู้สึกว่าชอบดีไซน์ที่มันเป็นแปดเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันเนี้ยมีดีไซน์พิเศษเป็นรวงผึ้งด้วย
อ๋อ
คือถ้าเราดูดีมันจะมีสีที่แบบมันเล่นแสงอยู่เหมือนกันครับ
แล้วซีรีส์เป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นค่อนข้างจะ top เลย
ครับ
ของ Citizen ด้วยนะครับ แล้วก็สวยงามมากนะครับ เล่า journey ของ Porsche ให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ผมรู้สึกว่าการเติบโตมันคือการเก็บประสบการณ์ แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างที่เราเจอมามันคือการ shape ให้เราเป็นเราณวันนี้
แจ็คกี้แหละครับ เมื่อกี้แฟนๆบอกว่าอยากฟังเพลงใหม่มากเลยเพิ่งปล่อยมาเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ไหมคุณมีค่ายใหม่ด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างเล่า journey ของคุณให้ผมฟังหน่อย
ก็มีการเติบโตนะแล้วก็เริ่มออกมาทำทุกอย่างด้วยตัวเองอะไรเงี้ยครับผมถือว่าเป็น journey สำคัญของชีวิตเราเลยเป็นแบบอีกก้าวหนึ่งในชีวิต แล้วก็ต่างคนอะไรเงี้ยก็ต่างมี journey เป็นของตัวเอง มี goal เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยครับเหมือนกับ Citizen ที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว 100 ปีเนาะเราอยากจะทำให้ได้ 100 ปีบ้างครับ
มี
จะอยู่ให้ถึง ผมจะอยู่ให้ถึงครับ
รอไหมรอไหม เอาเติร์ดล่ะครับ journey ของเติร์ดเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าการอาชีพของผมมันคือการได้มีความสุขเล็กๆน้อยๆในทุกๆวันอย่างเงี้ยครับ อย่างวันนี้ก็ ความสุขของผมก็คือการได้มาเจอทุกคนนี่แหละครับ
แฟนๆถามมาแอบกระซิบถามมาว่าจะมีโปรเจกต์ร่วมกันบ้างไหม
มีไหมฮะ
มี
ไหมครับ
ไม่ทราบครับ
มีเนี่ย
มีครับ
งานวันนี้
มีวันนี้ครับ
ใช่
ไม่รู้ยังไงแต่วันนี้ต้องร้องให้ดังโอเคไหมครับ
โอเคไหม
วันนี้ต้องตะโกนร้อง ถ้าเกิดแจ็คกี้ถามว่าฮัลโหลเธออยู่ไหนต้องตะโกนว่า อ๋อแต่ว่าเพลงนี้ไม่ได้ร้องเพลงนี้นะครับผมพูดไปเฉย
อะไรอ่ะ
อยากจะขอให้ Citizen อยู่เป็นเวลาสำคัญเวลาดีๆอย่างนี้กับทุกคนนะครับผมแล้วก็ขอให้ Citizen ประสบความสำเร็จต่อไปครับ
ถ้าเกิดมี collab กับน้องๆซื้อไม่ซื้อ
เอาดังดังดังกว่านี้อีก
โอเค ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้งสามคนด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงกับน้องๆทั้งสามคนด้วยมา
สวัสดีครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่า SUNSHINE นะครับผมก็เป็นครั้งแรกเลยที่มาโชว์ที่นี่ยังไงใครร้องได้ช่วยผมร้องด้วยนะครับ ตื่นมาตอนเช้านี่เป็นวันเสาร์หวังจะได้เจอเธอสักที ฮัลโหลเธออยู่ไหน ไม่กี่นาทีจะรีบไป หา 'Cause you're my sunshine, let's keep riding on the sun. She takes over me, she takes over me, keeps me walking through the night. มันคือความรัก ที่เพิ่งได้รู้ Oh, I feel like falling in love with you. Everybody go make your champagne poppin'.
ขอเสียงให้กับปอร์เช่แจ็คกี้แล้วก็ซาด้วย ขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับกับงาน Citizen ทายครั้งแรกครับ ก็รู้สึกว่าสนุกมากครับตกใจมากเลย ตอนที่แบบว่าได้ยินเสียงเขาร้องว่าแบบอ๋ออยู่เขาใหญ่ ก็ตกใจเลยร้องฟลิปเลยเมื่อกี้เพลงดับเลย ก็ตื้นตันอ่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ สนุกมากเราดู stage ต่อไป SUNSHINE มีอีกหลาย ๆ ที่แน่นอน เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเรื่อย ๆ เป็นอ๋ออยู่นู่นอ๋ออยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยไปนัดกัน
โอเค